สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาบุกตลาดทุเรียนกันทุกคนหน้าทุเรียนมาแล้ว เราต้องมาซื้อทุเรียนกัน วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดอะไรคะ
ตลาดไอยราค่ะ
เราน่าจะอยู่กันที่ตลาดไอยราทุกคนเราดูกันมาว่า ทุเรียนที่นี่ค่อนข้างถูกนะคะ เดี๋ยวจะพามาทัวร์ร้านทุเรียนกันนี่ก็คือเพิ่งจะต้นเมษาทุเรียนเพิ่งจะออกกันถนนข้าวสารเราไม่ไปนะคะสงกรานต์นี้ เรามาถนนทุเรียนจ้า เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูถนนทุเรียนกันนะคะ คือตอนนี้ตลาดทุเรียนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
เออ
วันนี้คุณพี่เรามาตามหาชะนีกันนะคะ หมอนทองหมอนทองก้านยาวไม่เอาเราจะกินชะนีค่ะ
ที่นี่มันเป็นของเด็ดนะคะของระยองอ่ะ
มันเด็ดยังไง
ถ้าคนกินเป็นอ่ะหวานมันเหนียวเหลืองนะแต่ละร้านก็เริ่มนะมีพันธุ์อะไรบ้างชะนีก้านยาว
ก้านยาวอย่างนี้ชะนี เธอเลือกเลยเธออยากกินร้านไหน อันนี้ 180 บาท
180 ชะนีไข่
หมอนทอง180
พรีเมียม69ธรรมดา490หมอนทองชั่งน้ำหนักไง490ก็คุ้มนะเธอเอาครึ่งโล
อ๋อ อุ้ยแบบ อ๋อแบบแกะแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
อุ้ยแตงโมเธอ แตงโมลูกละ25 บาท
ซื้อมาแล้วค่ะ
อุ้ยของถูกมากเอ้ยเธอทุเรียนเอ้ยไม่ใช่แตงโมแตงโมเอาโอ้ยร้านนี้ก็ได้นะเปลือกบางมาก
โอเคเดี๋ยวกันนะ
วนใหม่ก็ได้วนใหม่
แอบจอดข้างนอกกันนะ
อุ้ยทุกคนของลูกตื่นตาตื่นใจมาก แตงโมลูกใหญ่มากทุกคน25 บาทโอ้ตอนยาจ้าเอามา2 ลูก ขอบคุณค่ะ โอ้หนักมาก เราลงมาเดินกันที่ ถนนทุเรียน คือลงมาปุ๊บก็คือกลิ่นทุเรียน กลิ่นทุเรียนแรงมาก หอม หอม ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงทุเรียนระยองเนาะ มีแต่ทุเรียนระยอง
ใช่ใช่ทุเรียนระยอง
มีจันทร์บ้างนิดหน่อย
มาเลย
อันนี้คือออกมาข้างนอกอีกนิดนึงนะคะ ก็จะมีอีกตลาดหนึ่งตลาดที่แบบมันข้ามสะพานออกจากไอยารามานิดนึงเดี๋ยวเราแวะดูก่อน อันนี้เว้ยทุกคนโลละ100ทำไมมันถูกกว่าข้างในไหม
อืม
ตะกี้ข้างใน200ทุกคน อันนี้โลละ100หอมมากทุกคนทุเรียนหอมมาก วันนี้80 บาท เข้าสู่ช่วงสาระนะคะตะกี้เราลงไปดูไปแล้วว่า เอ๊ะทำไมทุเรียนตรงนี้โลละ100 บาท แต่ว่าข้างใน200 บาท เพราะว่า
ถ้าคนระยองอ่ะจะเรียกว่ามันเป็นทุเรียนหมอนข้างเพราะว่าลูกมันใหญ่ อ่หนามอะมันห่างเปลือกมันก็จะหนาเนื้อก็จะได้น้อย
อ๋อ
เออมันก็เลยถูก
พอเนื้อมันน้อยมันก็เลยราคาต่อโลมันก็ถูกลง
มันเป็น ใช่แล้วก็มันคือเกรดจัมโบ้อะถ้าคนระยองเรียก
ก็ว่าแหละทำไมทุเรียนราคาต่างกันเกือบครึ่งนึง จริงๆข้างในเขาก็ติดแล้วว่า ทุเรียนพรีเมียมใช่ตรงนี้เขาก็ทุเรียนหมอนทองระยองฮีเฉยๆเดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันเลยนะจ๊ะ
เป็นพรีเมียม ถ้าทุเรียนตัดแก่อะปลายหนามมันจะเป็นสีน้ำตาลแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาให้ข้อมูลเรามาถูกหรือเปล่าเคยไปซื้อตามสวนอยู่บ้างอะไร
ตัด
ตัดแก่ก็คือเป็นทุเรียนแก่ไม่โดนทุเรียนอ่อนนะ
อ๋อ เนื้อมันก็จะได้แบบหวานมันอ่า
เออ หวานมันใช่ ใช่แต่เวลาถ้าเขาบอกว่าถ้าทุเรียนสุกเราจะดูยังไงมันก็จะดูหนึ่งปลายหนามเป็นน้ำตาล
อ่า
แล้วก็พอบีบมันก็จะแบบเข้าหากันได้อะเห็นเขาว่างั้นนะ
เราจะไปทัวร์ตลาดไทยกันต่อว่าจะมีเวิร์กทุเรียนที่ถูกและดีให้เราอีกไหมนะคะนี่ก็คือเราเลี้ยวกันเข้ามาในตลาดไทยแล้วเจอยัง
ตลาดผลไม้
ตลาดผลไม้ฤดูกาลโอเคเดี๋ยวเรามาตรงนี้กัน
ฤดูกาล
หาทางเข้าสิ ทุเรียนเต็มเลยนี่โลละ120 บาท หมอนทองเกรดเอ
นี้เท่าไหร่
2 โล 1ได้ไหม170 บาท จะมี80 บาทเลยจ้าทุกคนได้ ยังจับไม่ได้
ด้วยความชำนาญ เออมันก็ดูว่าลูกมันใหญ่มันก็ดูภูมันก็ดูเต็มดูแน่นนะทำไมเธอว่ามันไม่ดีอ่ะ
อ่ะเธอลองก็ได้
เอาเลย ที่เราซื้อมานะคะโลละ120 บาท โอ้ยงั้นเอามาให้เขากินเลยได้ไหมอยากชิมเลยอ่ะ ได้ ว้าว ได้ก็เอาค่ะ ความอยากไม่บรรยะบรรยังใครเราจะชิมกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ โอ้ my god น้อยฝ่อไปภูนึงเนาะ
ใช่
เฮ้ย
ไม่มีเนื้อเห็นปะมันฝ่อไปพูนึง
ไม่มีเนื้ อเนื้อมันหายไปไหน
ใช่เขาถึงบอกว่าทุเรียนใหญ่ๆเนี่ยมันน่ากลัว
จริงๆอาจจะกิน150 บาทคุ้มกว่า โอ้ทุกคนอันนี้คือแบบโห อันนี้คือสุกกำลังกินจริงๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันทุกคนกินแรงมากเอาจริงคืออันนี้นิ่มแหละเราชอบกินทุเรียนแบบนิ่ม อืม ไม่ค่อยชอบแบบนี้อ่ะ อันนี้คือที่ชอบเลยแบบกลิ่นทุเรียนมันจะแบบเต็มเต็มจริงๆหอมหวานมัน อร่อย พอเม็ดหน่อย โอ้เม็ดคือเล็กเฮ้ยโอเคเลย อร่อย อร่อย หวานมันมาก ที่ระยองขายเท่าไหร่นะ
180
ตลาดไทย120 บาท ทุเรียนระยองหวานมันดี
ต้องชิมชะนีจริงๆเนาะ
อ๋อเดี๋ยวกลับไปชิมชะนีที่บ้านก่อนว้าว สีเหลือง สีเหลืองอร่ามสวยงามมาก ก็จะ size mini กว่าหมอนทองนิดนึงเอามาเทียบกันนี้ นี้ชะนีนะคะเรามาชิมอ่ะ เนื้อมันจะแบบ
เหนียวนุ่ม
หนึบหนึบ หนึบหนึบกว่าหวานมันมันแบบแป้งๆไหมเนื้อมันแบบต่างกันนะนี่มันจะหนึบหนึบ แต่เราว่าเราชอบหมอนทองมากกว่าอยู่ดี เดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ทุกคนฟังอีกทีนะคะ เผื่อว่าทุกคนอยากมาซื้อทุเรียนกันที่ตลาดไทค่ะ ก็คือจะมีทุเรียนกันอยู่ 3 โซนด้วยกัน โซนแรกคืออยู่ตรงตลาดไอยรา โซนที่2ก็คือจะเป็นโซนตลาดนัดตรงข้ามกับตลาดไอยรานะคะ แล้วก็โซนสุดท้ายจะเป็นโซนที่อยู่ในตลาดไท เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลไม้ตามฤดูกาล ก็ลองไปเลือกเดินดูได้ว่าอยากได้ทุเรียนจากตรงไหนนะคะ แต่ละที่ก็คิดว่ามีกิมมิคต่างกันนิดนึง
ในตลาดไอยราเขาเน้นแกะขายเป็นกิโลก็คือชั่งเนื้อไปเลย ก็เริ่มตั้งแต่ถูกสุดก็เห็น 400 550 600 มีหลากหลายสายพันธุ์กระจิบก้านยาว หมอนทองชะนีที่เห็นนะวันนี้นะ ที่ตรงข้ามของไอยรา ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นหมอนทอง แล้วก็ไม่ได้แกะชั่งกิโลขาย ขายเป็นน้ำหนักเป็นลูก ถูกกว่านิดนึง
อาจจะด้วยเกรดเนอะ
ด้วยเกรดที่แบบไม่ได้ดีมากสุดท้าย
ใช่ น่าจะมี80 100
ส่วนในตลาดไทอ่ะจริงๆอ่ะเรามองว่าเขาน่าจะขายส่งเป็นหลัก แต่ว่าเขาก็ตัดบางส่วนมาปอกขายหน้าร้าน วันนี้เจอก็มีหมอนทองกับชะนีชะนีก็มีแค่ร้านเดียว ก็คือเขาสามารถชั่งน้ำหนัก ให้เราเป็นลูกๆได้เลย แล้วก็เขาก็กรีดให้ก็สะดวกดีค่ะ
ก็ทั้งหมด3ส่วนด้วยกันในตลาดไทก็ลองไปเลือกชมกันดูได้ว่าอยากจะไปตรงไหนนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย